สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปี สองพันสิบแปด นะครับ หลังจากที่ผมได้ใช้งานรถคันนี้ครับ มาประมาณ สอง ปีกว่านะครับ ผมจะเล่าข้อดีและข้อเสียให้ฟังของรถคันนี้นะครับ เนื่องจากผมจะ ขายนะครับคันนี้ ไปซื้อคันใหม่ที่ ถูกชะตามากกว่านี้นะครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากส่วนแรกกันก่อนนะครับ นี่นะครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกนะครับ ก็ สวยสดงดงามนะครับ เนื่องจากผมเป็นคนที่ใช้เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวปลาวาฬมาก่อนนะครับ แล้วก็ ก่อนหน้านั้นก็ใช้เวฟ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็ข้อแตกต่างนะครับ เรื่องดีไซน์กันเลยครับหลักๆ ตัวนี้จะดูโฉบเฉี่ยวขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก แอโรไดนามิกจะดีขึ้นเยอะครับ นี่ครับหน้าตา หรือเขาเรียกตัวนี้ว่าโฉม แอล อี ดี ครับ ดูที่ไฟหน้าไหมครับ ขออภัยในเสียงรบกวนต่างๆด้วยนะครับ อยู่ที่ลานวัดครับ อาจจะมีเสียงแทรกแทรกซ้อน อันนี้คันนี้ไมล์ก็วิ่งไปประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันนะครับ ว่าเป็นยังไง เสียงจะยังดีอยู่ไหม หรือเครื่องยนต์จะเป็นไงบ้างครับ สองหมื่นเจ็ดพัน นี่ครับ ชึ่งเดียวติด เครื่องเดินนิ่งๆครับ นี่ครับ เสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลย สำหรับใครที่ตัดสินใจนะครับ ว่าจะออกรุ่นนี้ดีไหม หรือว่า ลังเลอยู่หรือจะไปเอาตัวอื่นนะครับ ก็ผมขอแนะนำเลยนะครับว่ารุ่นนี้นี่ ถ้าสำหรับคนที่เอาไปวิ่งใช้งานนะครับ หนักๆ ผม ไม่แนะนำนะครับ ผมแนะนำเป็น หนึ่งร้อยสิบ ไอ เนี่ยนะครับ เพราะว่าไอตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ เนี่ยครับ มันจะ ไม่รู้ว่าเป็นทุกคันหรือเปล่านะครับ เรื่องอาการคลัตช์ลื่นกับเกียร์เข้ายากครับ เวลาเครื่องยนต์ร้อนๆมากๆนะครับ ที่ว่าทำไมผมถึงแนะนำเป็น หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ถ้าสำหรับคนวิ่งใช้งานก็เพราะว่า หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับ มันจะทนกว่าครับ แต่ถ้าความประหยัดก็ ไม่หนีกันมากนะครับ แต่ถ้าเอาความนั่งสบาย โยบ็อกเก็บของได้เยอะกว่าก็ต้องเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ที่แนะนำครับ ถ้าผมใช้มา สอง ปีกว่ามีปัญหาอะไรเยอะไหม หลักๆนะครับ ถ้าถ้าคันผมเจอก็มีแค่เรื่อง โซ่กับสเตอร์ครับ ที่จะไปไวมากครับ แล้วก็แบตเตอรี่ตอนนั้นออกรถมาไม่ถึงปีหมดแล้วครับ เป็นแบตเตอรี่เดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยไปยุ่งนะครับ อันนี้รถผมก็ใช้วิ่งงานวิ่งส่งของด้วยนะครับ แต่ไม่หนักมาก ครับ สภาพรถสองปี ยังเงาอยู่ก็สภาพนี้ถือว่าโอเคกันไหมครับ แต่ดีไซน์ผมว่าโฉมนี้สวยกว่าโฉมปลาวาฬนะครับ ไม่รู้ใครคิดเหมือนผมไหม ถ้าใครคิดเหมือนผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้นะครับ นี่ ช่วงนี้กระแสวัยรุ่นนิยมนะครับ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัว แอล อี ดี ถ้าเน้นใช้งานหนักๆผมว่าไปหนึ่งร้อยสิบครับ ใช้งานได้หนักเลยเต็มที่เครื่องทนอึดมาก แต่ว่าโฉมนี้ถามว่าเป็นเหมือนโฉมปลาวาฬอยู่ไหม อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าโฉมปลาวาฬครับ ใช้ไปนานๆ ห้าหกหมื่นโลเครื่องจะมีอาการแบบว่า เครื่องสั่นนะครับ หรือว่า เครื่องมันจะหลวมนะครับ โฉมนี้ก็ยัง เป็นอยู่นะครับ เหมือนเครื่องครับใช้พื้นฐานเดียวกันนะครับ แต่ว่าบอดี้จะมีการ ปรับเปลี่ยนใหม่ ให้มัน ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ราคามือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่น กลางๆนะครับ ถึงประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยแม่นราคาของแต่ละร้านเท่าไหร่นะครับ บางร้านขายไม่เท่ากันครับ แต่ว่าส่วนต่างไม่มากครับ ถ้าใครเน้นขี่สบาย เน้นใช้งานเบาๆไม่หนักมาก ผมก็แนะนำ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ขี่ดีครับ ขี่ดี ประหยัดน้ำมันมาก อย่างน้ำมันถ้าผมเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าครับ ประมาณเต็มถังนะครับ จากขีดแดงเลยก็ ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ต้นๆนะครับ อยู่ที่ราคาน้ำมันช่วงช่วงนั้นนะครับ นี่ครับ มุมนี้ โอเคกันไหมครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอสรุปเลยนะครับ ข้อดีนะครับ มี กว้างครับ เบาะนั่งสบาย ประหยัดน้ำมัน ขี่ดี handling ดีนะครับ Aerodynamic ดีกว่าโฉมเก่าครับ Top Speed ที่ผมทำได้นะครับ เดิมๆ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยสิบ นะครับ ผมน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ส่วนข้อเสียนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรื่องคลัตช์ครับ ลื่น เวลาเข้าเกียร์เร็วๆนี่ไม่เหมาะเลยครับ ต้องเปลี่ยน หรือว่าถ้าสายซิ่งก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ และนี่ครับที่ผมบอกว่าตัวนี้นี่ มันจะมีไอตัว เหมือนถ้าบิ๊กไบค์ก็เหมือนอารมณ์เหมือนแคทอะครับ เป็น เป็นพักอีกทีหนึ่งครับ เป็นบ้องเนี่ยครับ บ้อง บ้องข้างในนะครับ ถ้าเปลี่ยนท่อหรือว่าทั้งเส้นนะครับ ก็จะขี่โฟดีขึ้นครับ ขี่โฟ ส่วนข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะครับ คนนั่งหลังครับ เบาะซ้อน มันจะสูงๆแล้วก็แข็งๆนิดนึงนะครับ ถ้าวันนี้คลิปนี้ผมพูดอะไรผิดหรือว่าติดขัดตรงไหนผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพิ่งหัดเริ่มทำนะครับ ติชมกันได้ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่รับฟัง เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ อยากให้แก้ตรงไหนหรืออยากให้ปรับปรุงตรงไหน คอมเมนต์ได้นะครับ แต่อย่าคอมเมนต์แรงนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ